รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี นักข่าวปทุมจัดเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุวันนักข่าว เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2567 ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานี ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี นายพงศทัศน์ รุจิพุทธัญพัฒน์ นายกสมาคมนักข่าวจังหวัดปทุมธานี พร้อมเหล่าสมาชิกนักข่าวร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันผู้สูงอายุจำนวน 98 คน เนื่องในวันนักข่าว 5 มีนาคม บรรยากาศการเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุ มีนายพีรพลสอนไข่ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีกล่าวต้อนรับ โดยศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานี ก่อตั้งเมื่อปี 2549 มีภารกิจหลักในการดูแลผู้สูงอายุ ปัจจุบันมีผู้สูงอายุในการดูแลจำนวน 98 คน ชาย 41 คน หญิง 57 คน อายุมากที่สุดคือ 98 ปี ส่วนอายุน้อยสุดคือ 63 ปี มีเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงจำนวน 10 ท่าน ขณะนี้ผ่านช่วงโควิด-19 มาแล้ว ทางศูนย์เราเปิดโอกาสให้ผู้ใจบุญทั่วไปที่ประสงค์จะเลี้ยงอาหารได้เข้ามาทำกิจกรรมกัน ซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ทางศูนย์ลำบากมาก เนื่องจากเราไม่ได้อนุญาตให้แขกผู้มีเกียรติเข้ามาในศูนย์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค เครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆจึงขาดแคลนไปบ้าง ขณะนี้สิ่งที่จำเป็นคือผ้าอ้อมสำเร็จรูป ข้าวสารอาหารแห้ง วันนี้ได้รับความกรุณาจากนายกสมาคมนักข่าวจังหวัดปทุมธานี ได้มีการเลี้ยงอาหารกลางวันผู้สูงอายุ สนับสนุนก๋วยเตี๋ยว ไอศครีม ส้มสายน้ำผึ้งมาให้กับคุณตาคุณยายทุกท่าน ความรักความห่วงใยและกำลังใจที่ท่านได้นำมามอบให้ในวันนี้ จะเป็นพลังให้คุณตาคุณยายในวันนี้และวันต่อๆไป นายพงศทัศน์ รุจิพุทธัญพัฒน์ นายกสมาคมนักข่าวจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่า เนื่องจากวันนี้เป็นวันนักข่าว โดยทั่วไปเหล่านักข่าวจะจัดงานสังสรรค์กันสนุกสนาน แต่พวกเราสมาคมนักข่าวจังหวัดปทุมธานีได้พูดคุยกันแล้วว่า เราอยากมาเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุ เปรียบเสมือนพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ในสถานที่แห่งนี้ ต้องขอชื่นชมที่มีเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงเพียง 10 คน แต่ต้องดูแลผู้สูงอายุถึง 98 คน สามารถดูแลผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี วันนี้ทางสมาคมได้รับทราบถึงปัญหาและสิ่งที่ทางศูนย์ขาดแคลนแล้ว โดยเฉพาะผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ทางเราเข้าใจเนื่องจากงบประมาณหลวงมีจำนวนจำกัด เราจะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ รวมถึงกลับมาดูแลอีกครั้ง ทั้งนี้ฝากถึงประชาชนทั่วไปว่า ทางศูนย์ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่รอน้ำใจจากท่าน จากนั้นผู้แทนผู้สูงอายุได้ออกมากล่าวขอบคุณว่า ขอขอบคุณนายกสมาคมนักข่าวจังหวัดปทุมธานีและทีมงาน ที่ได้มาเลี้ยงอาหารกลางวัน คุณตาคุณยายไม่มีอะไรจะตอบแทนพวกท่าน จึงขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ อำนวยพรท่านมีความสุข ความสมหวัง ประสงค์สิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตลอดไป ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน